สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับผม SHUNKOU นะครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาบ่นให้กับคุณผู้ชมฟังนะครับมาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมันเกมมันออกเงียบๆนะครับแบบว่าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไม่มีอะไรน่าสนใจช่วงนี้นะแล้วก็คนเนี่ยรู้สึกว่าจะเลิกเล่นไปเยอะพอสมควรเลยนะก็อย่าเพิ่งเลิกเล่นกันนะครับติดตามผมไปนานๆนะครับผมแล้วก็เกมนี้เนี่ยผมไม่เลิกเล่นแน่นอนนะคือเล่นไปเรื่อยๆรีวิวไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าช่วงสนุกมันเนี่ยมันยังไม่มานะครับช่วงสนุกมันเนี่ยคิดว่าน่าจะ ต้องรอพวกเนลเลียนหรืออุนคิวล่าร่าง2มานะซึ่งมันก็ใกล้มาแล้วนะครับน่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับคือมาแน่นอนสักตัวหนึ่งอ่ะต้องมาแน่นอนนะครับซึ่งนี่ครับผมคิดว่านะไอ้เจ้าโทชิโร่ร่าง2เนี่ยที่มันกำลังจะมานะครับวันที่14นะเซิร์ฟแรกๆนะครับผมเซิร์ฟที่มันเปิดวันแรกเนี่ยผมคิดว่าตัวโทชิโร่ร่าง2ที่จะมานะครับคิดว่าแค่ตัวนี้มาก็น่าจะสนุกกันแล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมคิดว่ามันครบเครื่องมากๆเลยนะคือเป็นตัวที่ครบเครื่องจัดๆอ่ะเก่งแบบระดับ top ๆเลยนะผมให้นะเพราะว่า skill เนี่ยมันเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ มีครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น skill Fury Attack นะครับที่ แช่แข็งนะครับแล้วก็ลดอัตรา cri เป้าหมายด้วยนะครับแล้วก็ skill combo เนี่ยสร้าง damage กับ สาย def เพิ่มเติม 60% เลยนะแล้วก็เพิ่มโล่ให้ตัวเอง 10% ของเลือดสูงสุดอีกคือแช่แข็งได้แล้วก็ พอยืนได้นะครับผมแล้วก็ มี skill passive ที่ทำให้ทั้งทีมอีกเมื่อทีมเราเนี่ยตีติด cri นะครับจะทำให้ได้รับโล่เท่ากับ 25% ของตัวนี้นะแล้วก็ตัวละครที่ถูกแช่แข็งเนี่ยก็จะโดน damage แรงขึ้นอีก 5% คือมันเป็นตัวละครที่ผมมองว่ามันเข้าได้กับทุกทีมจริงๆนะไม่ว่าจะเอาเข้าทีมไหนเนี่ยตัวนี้เนี่ยอยู่ได้หมดนะครับทีมถึกทีมสถานะทีม damage จัดได้หมดเลยนะครับคือเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆคือผมอวยนั่นแหละ <laughs> สรุป ก็ประมาณนั้นนะคือชอบ character ตัวละครอยู่แล้วไงแล้วก็ skill ในเกมนี้ก็ไม่ธรรมดา จริงๆนะครับ คือผมปั้นให้สุดอยู่แล้วนะแต่ว่าวันแรกที่มาเนี่ยผมอาจจะไม่ปั้นนะครับคงต้องรอตัวอาวุธมันมานะครับประมาณนั้นนะเพื่อประหยัดหยกให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับส่วนตัวละครที่ทุกคนคาดว่าจะมานะครับหลังจากโทชิโร่มานะครับนั่นก็คือเนลเลียนนะครับตัวละครระดับ god tier เลยนะซึ่งผมก็มองว่าตัวนี้เนี่ยมันก็เก่งจริงๆเก่งแบบโอเวอร์อลังการมากๆนะครับแล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจ100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคือไม่มีความ 100% อยู่แล้วเพราะว่าเซิร์ฟไทยอะเนาะเซิร์ฟไทยเนี่ยมันเอาอะไรมาก็ได้นะแต่ขอบอกไว้ก่อนว่ามันไม่เกินเนลเลียนแน่นอนนะครับคือไม่เกินเนลเลียนไม่เกินอุน2เนี่ยเพราะว่ามัน spoil มาขนาดนี้แล้วนะ เนี่ยไม่เกินเนลเลียนไม่เกินอุน2ไม่เกินกิมจอล่าง2นะครับที่เป็น ตัวหลักแต่ละสังกัดนั่นเองในช่วงเลเวลนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะเป็น อิจิโกะฮอนโลนะครับที่ god tier หมดเลยนะพวกนี้นี่คือ god tier หมดเลยนะที่มันกำลังจะมานะครับแต่ว่ากิมจอร่าง2บางคนก็บอกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้จักกับตัวละครที่มันยังไม่มานะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยศึกษาเซิร์ฟนอกไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะคือก็ดูบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ศึกษาลงรายละเอียดขนาดนั้นนะก็ดูไปงั้นๆนั่นแหละครับก็เล่นกับเซิร์ฟไทยซะส่วนใหญ่นะครับ ก็อย่าเพิ่งเลิกเล่นกันนะครับน่าจะอีกประมาณวันที่29น่าจะประมาณนั้นนะครับ29เนลเลียนอาจจะมานะครับหรือไม่ใช่เนลเลียนก็อาจจะเป็นอุน2กิมจอ2ไม่ก็ อิจิโกะฮอนโลนั่นเองประมาณนี้นะครับก็อย่าเพิ่งเลิกเล่นกันไปก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมอาจจะลง2คลิปนะครับจะรีวิว ตัวละครในทางด้านของ ฮิโยรินะครับลูกตื่นอาวุธด้วยนะครับแล้วก็รีวิวตัวละครชินจินะครับที่ผมเพิ่งได้มาไม่นานนะก็พยายามปั้นๆอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องปั้นตัวหลักก่อนนะครับเนื่องจากว่าเลเวลเนี่ยก็ใกล้จะ74แล้วก็ต้องหาตัวลงด่านเนื้อเรื่องให้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะก็คลิปนี้เนี่ยก็มาพูดคุยถึงเรื่องตัวละครที่มันกำลังจะเข้ามาแล้วก็ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ พยายามบิ้วทุกคนอ่ะอย่าเพิ่งเลิกเล่นนะครับคือเกมมันยังมีอะไรที่น่าสนใจอยู่นะเพียงแต่ว่ามันยังมาไม่ถึงแค่นั้นเองนะครับคือมันใกล้แล้วนะก็เตรียมหยกเตรียมอะไรไว้ให้พร้อมนะครับผมก็เตรียมไว้เป็น 20,000 หยกเลยนะครับผมแล้วก็เศษเนี่ยก็เกือบ300เลยนะอีกแค่13เศษเองนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมส่วนหยกวิญญาณเนี่ยผมถุงอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเก็บไปถึง100อันเลยนะ ถ้าผมเก็บไปถึง100อันเนี่ยอยากจะเปิดดูเหมือนกันว่ามันจะได้อะไรบ้างนี่ครับคือปกติเปิดทีละอัน2อันเนี่ยมันก็ได้น้อยนะครับได้แบบ10 20 30อะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะ ก็จะลองเก็บ100อันดูนะครับก็รอติดตามได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็อาจจะเก็บถึง100อันนะยกเว้นว่าผมตาบะแตกซะก่อนนะครับคุณผู้ชมก็ติดตามผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ พูดคุยกันเพียงเท่านี้เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำธุระแล้วก็กลับมารีวิวไอ้ฮิโอริกับชินจินี่ครับประมาณนั้นนะ เนี่ยสองตัวนี้นี่แหละที่จะเอาลงหอหงแดงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะรีวิวฮิโยริแล้วก็ชินจินี่ครับเป็นหอหงแดงนะที่จะเอาลงนะครับผมสวัสดีครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ